ในค่ำคืนที่สนามกีฬากลางเต็มไปด้วยเสียงเชียร์และแรงสนับสนุนจากแฟนบอลทั้งสองประเทศ ทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยได้แสดงให้เห็นอีกครั้งว่าพวกเธอยังคงเป็นหนึ่งในทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้วยการคว้าชัยเหนือทีมชาติบังกลาเทศไปอย่างเหนือชั้นด้วยสกอร์ สามถึงศูนย์ เกมนี้ไม่ใช่เพียงชัยชนะธรรมดา แต่เป็นการแสดงศักยภาพความเป็นทีมเวิร์กและคุณภาพของนักเตะหญิงไทยที่พัฒนาอย่างต่อเนื่องตลอดหลายปีที่ผ่านมา บังกลาเทศเองแม้จะพยายามอย่างเต็มที่แต่ก็ไม่สามารถต้านทานความเร็ว ความเฉียบคมและจังหวะการเล่นที่เป็นระบบของไทยได้ตลอดทั้งเกม ตั้งแต่นาทีแรกกของค์การแข่งขันทีมชาติไทยเปิดเกมบุกทันทีด้วยความมั่นใจ พวกเธอแสดงให้เห็นถึงความพร้อมทั้งในด้านร่างกายและจิตใจ การต่อบอลสั้นระหว่างแดนกลางกับแนวรุกเป็นไปอย่างแม่นยำ และไม่นานนักก็เกิดจังหวะอันตรายแรกจากการยิงของกองหน้าตัวเก่งที่เรียกเสียงเฮจากแฟนบอลไทยได้ทั่วสนาม ถึงแม้ลูกยิงนั้นจะยังไม่เป็นประตูแต่ก็เป็นสัญญาณเตือนชัดเจนสำหรับแนวรับของบังกลาเทศว่าพวกเธอกำลังเผชิญหน้ากับทีมที่ไม่ง่ายเลย บังกลาเทศพยายามตั้งเกมรับแน่นในแดนหลังและรอจังหวะสวนกลับ แต่ความแตกต่างด้านประสบการณ์และความเร็วทำให้แนวรับของพวกเธอต้องเจอกับแรงกดดันอย่างต่อเนื่อง นาทีที่ สิบแปด ไทยได้ประตูขึ้นนำจากการเล่นจังหวะต่อเนื่องทางกราบซ้าย บอลถูกเปิดเข้ามาอย่างแม่นยำก่อนจะถูกยิงจ่อจ่อเข้าประตูไปอย่างเด็ดขาดเสียงเฮดังกึกก้องทั้งสนามผู้เล่นไทยแสดงความดีใจอย่างเต็มที่ และสิ่งที่น่าสังเกตคือพวกเธอไม่ได้หยุดอยู่แค่ประตูแรกแต่ยังคงบุกอย่างต่อเนื่องเพื่อเพิ่มสกอร์ หลังจากขึ้นนำบังกลาเทศพยายามเปิดเกมรุกมากขึ้นแต่กลับเปิดช่องว่างในแนวรับให้ไทยได้ใช้ความเร็วโจมตีสวนกลับ ไทยมีจังหวะยิงเพิ่มหลายครั้งแต่ผู้รักษาประตูของบังกลาเทศยังคงเซฟได้อย่างยอดเยี่ยมในหลายจังหวะ อย่างไรก็ตามในนาทีที่ สามสิบหก ทีมชาติไทยก็สามารถทำประตูที่สองได้สำเร็จจากจังหวะยิงไกลสุดสวย บอลพุ่งเสียบมุมอย่างสวยงามจนผู้รักษาประตูแทบขยับไม่ทัน ประตูนี้ทำให้บรรยากาศในสนามยิ่งคึกคักขึ้นไปอีก ทีมไทยเริ่มเล่นอย่างมั่นใจมากขึ้นและสามารถควบคุมเกมได้อย่างเบ็ดเสร็จ ครึ่งหลังเริ่มต้นขึ้นด้วยรูปเกมที่แทบไม่ต่างจากเดิม ไทยยังคงครองบอลและเดินเกมบุกอย่างต่อเนื่องในขณะที่บังกลาเทศเริ่มแสดงอาการล้าให้เห็น การเคลื่อนไหวของแนวรับเริ่มช้าลง ทำให้ไทยสามารถเจาะเข้าไปได้ง่ายขึ้น นาทีที่ หกสิบ ทีมชาติไทยได้ประตูที่ สาม จากการเล่นร่วมกันอย่างสวยงามของแนวรุก สาม คนก่อนที่กองหน้าตัวเป้าจะซัดเข้าประตูไปแบบไม่เหลือซาก เป็นประตูที่สะท้อนถึงการทำงานเป็นทีมอย่างแท้จริง เพราะทุกคนมีส่วนร่วมตั้งแต่จังหวะแรกจนถึงจังหวะสุดท้าย แม้จะนำห่างถึง สาม ประตูแต่ทีมชาติไทยยังไม่หยุดความมุ่งมั่น พวกเธอยังคงเล่นอย่างมีระบบไม่ประมาทและพยายามฝึกซ้อมรูปแบบการเข้าทำในระหว่างเกมจริง เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันระดับทวีปที่จะมาถึงต่อไป ขณะเดียวกันทีมบังกลาเทศก็พยายามอย่างเต็มที่ในการสร้างโอกาสทำประตู แม้พวกเธอจะยังไม่สามารถเจาะแนวรับไทยได้ แต่สิ่งที่เห็นชัดคือความพยายาม ความมุ่งมั่นและหัวใจของนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ ตลอดทั้งเกมแดนกลางของทีมชาติไทยคือหัวใจสำคัญที่คอยคุมจังหวะทั้งรุกและรับ การเล่นของพวกเธอเต็มไปด้วยความเข้าใจในแท็กติกและความสามัคคี การจ่ายบอลทะลุช่องที่แม่นยำทำให้เกมของไทยดูไหลลื่นและอันตรายทุกครั้งที่บุกเข้าไปในแดนของคู่แข่ง นอกจากนี้ผู้เล่นในตำแหน่งปีกทั้งสองฝั่งยังสามารถสร้างโอกาสได้อย่างต่อเนื่องจากการลากเลื้อยและครอสบอลที่แม่นยำ ซึ่งเป็นสิ่งที่สร้างความแตกต่างอย่างชัดเจนระหว่างสองทีมในเกมนี้ ช่วงท้ายเกมไทยยังคงควบคุมสถานการณ์ไว้ได้ทั้งหมด แม้จะมีจังหวะที่บังกลาเทศพยายามยิงจากระยะไกลอยู่บ้าง แต่ก็ไม่สามารถผ่านมือผู้รักษาประตูของทีมชาติไทยที่เล่นได้อย่างมั่นใจและนิ่งเกินวัย เกมจบลงด้วยชัยชนะของไทย สามถึงศูนย์ อย่างสมศักดิ์ศรีเสียงปรบมือดังกึกก้องทั่วสนาม ทั้งจากแฟนบอลไทยและแฟนบังกลาเทศที่ชื่นชมในสปิริตของทั้งสองทีม หลังจบเกมโค้ชของทีมชาติไทยได้กล่าวชื่นชมลูกทีมว่า พวกเธอเล่นได้ตามแผนมีความมุ่งมั่นและแสดงให้เห็นถึงพัฒนาการที่ชัดเจน โดยเฉพาะในด้านความฟิตและการเคลื่อนที่ที่รวดเร็ว ส่วนโค้ชของบังกลาเทศเองก็ยอมรับในความแข็งแกร่งของไทย พร้อมกล่าวว่าการเจอกับทีมระดับนี้คือโอกาสดีในการเรียนรู้และยกระดับทีมของตนให้ก้าวไปข้างหน้า ชัยชนะครั้งนี้ไม่เพียงแต่เพิ่มความมั่นใจให้กับทีมชาติไทยเท่านั้น แต่ยังตอกย้ำสถานะของพวกเธอในฐานะทีมชั้นนำของภูมิภาค อีกทั้งยังเป็นแรงผลักดันให้ผู้เล่นหญิงรุ่นใหม่ของไทยมีกำลังใจในการพัฒนาตัวเองต่อไป ฟุตบอลหญิงไทยในช่วงหลังได้รับการสนับสนุนที่ดีทั้งจากสมาคมและภาคเอกชน ทำให้เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนทั้งในด้านเทคนิคและความพร้อมของนักเตะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือหัวใจนักสู้ที่ไม่เคยยอมแพ้ของพวกเธอ ในอีกมุมหนึ่งของสนามทีมบังกลาเทศแม้จะแพ้แต่ก็ได้รับเสียงชื่นชมในความพยายาม พวกเธอมีช่วงเวลาที่เล่นได้อย่างมีระบบและกล้าแลกในบางจังหวะ นักเตะบางคนโชว์ฟอร์มได้ดีเกินคาด โดยเฉพาะผู้รักษาประตูที่ช่วยเซฟประตูหลายครั้ง ปฏิเสธการเสียประตูเพิ่มอีกหลายลูก ถ้ามองในแง่ของประสบการณ์เกมนี้ถือเป็นก้าวสำคัญที่ช่วยให้บังกลาเทศเรียนรู้วิธีรับมือกับทีมระดับสูงในภูมิภาค เกมนี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงความแตกต่างของระบบฟุตบอลหญิงระหว่างสองประเทศอย่างชัดเจน ไทยมีลีกอาชีพที่เริ่มพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มีระบบเยาวชนที่สร้างนักเตะรุ่นใหม่ออกมาอย่างสม่ำเสมอ ขณะที่บังกลาเทศยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นขององค์การสร้างโครงสร้างพื้นฐานด้านฟุตบอลหญิง แต่สิ่งที่พวกเธอมีคือความตั้งใจและแรงผลักดันจากภายใน ซึ่งถ้ายังเดินหน้าพัฒนาอย่างต่อเนื่อง วันหนึ่งบังกลาเทศอาจจะกลายเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวของทีมไทยได้ในอนาคต หลังเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้นภาพของนักเตะทั้งสองทีมที่จับมือกันและยิ้มให้กันสะท้อนถึงความสวยงามของกีฬา ที่ไม่มีแพ้หรือชนะอย่างแท้จริง มีแต่การเรียนรู้และการเติบโตทีมไทยเดินออกจากสนามพร้อมความภูมิใจ ส่วนทีมบังกลาเทศเดินออกพร้อมบทเรียนสำคัญที่พวกเธอจะนำไปใช้พัฒนาตัวเองในเกมต่อๆไป ชัยชนะของไทย สามถึงศูนย์ ในเกมนี้ไม่ใช่เพียงตัวเลขบนสกอร์บอร์ด แต่เป็นภาพสะท้อนของความมุ่งมั่น ความเป็นมืออาชีพและความรักในฟุตบอลที่ทำให้พวกเธอก้าวขึ้นมาอยู่ในจุดนี้ได้ ฟุตบอลหญิงไทยกำลังอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้อง และชัยชนะครั้งนี้จะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ทั้งทีมและแฟนบอลทั่วประเทศรู้สึกภูมิใจในธงชาติไทยที่โบกสะบัดอยู่เหนือสนามอีกครั้งอย่างงดงาม